แดงด้านหลังชูมืออยู่มอไซค์
มาแล้วนะฮะคู่เชงกับวิกเตอร์เขียวช่างเดี่ยวรามอินทรานะครับกับ
แจ้งแล้วนะครับแจ้งแล้วได้ยินหลายคนนะครับ แจ้งแล้วนะครับ
Honda Brio สีแดงนะครับบอกเลยว่า ระดับดีกรีไม่ธรรมดากันทั้งคู่นะครับ
เอาครับได้เล่นครับได้เล่น
ไอ้วิกเตอร์ช่างเดี่ยวรามอินทราขวาบิโอปอนเทคใครจะคว้าชัยมาดู
สายเกมไม่ควรพลาดนะครับ @789funG นะครับบอกเลยว่าเกมเล่นง่ายๆได้ point จริงๆเลยนะครับถ้าสนใจอย่าลืมนะครับ @789funG ชื่อนี้การันตีแน่นอน ช่างเดียวรามอินทรานะฮะ กับบริโอเดี๋ยวอีกฝั่งเดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวบริโอก็จะเป็นจอดตรงนั้นอันนั้นคือคู่ชิงกันนะฮะคู่ชิงในวันนี้นะครับ แชมป์ซุปอัพประเทศไทยนะฮะ พาไปดู สำหรับคันนี้นี่ไง เขาสู้กันระหว่างสองฝั่งนี้ระหว่างวิกเตอร์เขียวเมื่อกี้ช่างเดี่ยวรามอินทรากับตัวแดงบีโอนะครับ
รถยนต์อั้นไหมรถยนต์มาสี่เลย รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ
นะมีแคปชั่นด้วย สุดจัดจริงคันนี้ดูภายในดูภายใน อ่ะฮะ ซึ่งบอกเลยว่ารายการนี้เป็น special เป็นพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นคู่เชงที่แบบว่าเป็นสีสันให้กับงานนี้นะครับ ก็ตามนั้นแหละฮะเชียร์ไหนก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับระหว่างวิกเตอร์กับรถเก๋ง4ล้อนะครับ Honda Brio
เอากลับที่เสื้อแดงด้านหลังชูมืออยู่มอไซค์นะครับมอไซค์ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ
มาแล้วนะฮะคู่เช งที่แท้ทรูนะครับสำหรับวิกเตอร์เขียวช่างเดี่ยวรามอินทรานะครับกับ
แจ้งแล้วนะครับแจ้งแล้วได้ยินหลายคนนะครับ แจ้งแล้วนะครับ
Honda Brio สีแดงนะครับบอกเลยว่า ระดับดีกรีไม่ธรรมดากันทั้งคู่นะครับ เชียร์อะไรกันบ้างนะฮะแล้วก็ผมมาอยู่ที่ตรงวัดไฟเวลาเลยนะก็เตรียมที่จะมาถ่ายให้ทุกคนได้ดูกันในวันนี้ ได้เวลามันกันแล้วครับ
ยืนนะครับทุกคนยืนนะครับ ยืนนะครับเพราะส่วนมากอุบัติเหตุที่เกิดในสนามเกิดจากวิ่งหลบไม่ทันนะครับดังนั้นยืนนะครับ สักครู่นะรถวนกลับนะครับดังนั้นขอความร่วมมือนะฮะอาจจะมองว่ารถเขาตัวขี่ชำนาญแล้วมืออาชีพแล้วนะฮะ แต่ใครจะรู้รถมันอุบัติเหตุได้ทุกเมื่อนะครับดังนั้นยืนนะครับเวลาดูรถแข่งยืนนะครับ เรามีเส้นขาวไว้อยู่แล้วนะครับ โอเค คนปล่อย ขออนุญาตนะครับหน้าเส้นตรงนี้ขออนุญาตเคลียร์คนเหลือเฉพาะคนปล่อยรถกับพี่บอย รอลง เอาครับได้เล่นครับได้เล่น นะ ฝั่งรถยนต์นะฮะอยู่หลังเส้นนะครับแล้วอย่านั่งนะครับ เกิดเหตุการณ์ใดขึ้นเราพยายามประกาศเตือนแล้วนะครับเกิดเหตุใดขึ้น ขอโทษเราหากันนะครับ ระวัง center นะครับฝากพี่การดูด้วยนะครับอย่าเดินเลย center ขึ้นมานะครับ เดินเวลาทิ้งเลยครับ ข้างบนครับเดินเวลาทิ้งเลยครับ ถอยนิดนึงนะครับด้านหลังครับคนดูครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตกดเซ็นเซอร์ไฟให้เวลาเดินก่อนนะครับ กดได้ยัง
บอกเลยว่าเชงแค่รอบเดียวเชงแค่รอบเดียวเท่านั้นไม่มีการแก้มือนะครับระหว่างรถเก๋งกับมอเตอร์ไซค์นะฮะ2จังหวะนะครับ
ฝั่งนี้ฟาวอ่ะ
แต่สำหรับผมนะผมก็เชียร์2ทีอยู่แล้วนะครับ
ไม่ผมเดินเวลาทิ้งแล้ว
คนมุงอย่างเยอะแม่งโคตรตื่นเต้นอ่ะ feel โคตรได้อ่ะ
เดือดครับรุ่นนี้นะ
ไม่ธรรมดา
เอาอ่ะได้เล่นอ่ะได้เล่นได้เล่น
ด้วยคนแบบลืมเลยอ่ะ ข้างหลังอ่ะแล้วก็บนอัฒจันทร์นั่นนี่ก็เยอะ เชียร์วิกเตอร์เว้ยเชียร์วิกเตอร์เขียวเว้ย
เกิดอะไรขึ้น มอเตอร์ไซค์ดับแบต ต้นรถเป็นไรอ่ะ สักครู่สักครู่ อย่าเพิ่งเดินนะ
ซ้ายวิกเตอร์ช่างเดี่ยวรามอินทราขวาบิโอปอนเทค ใครจะคว้าชัยมาดู KR ไปแล้วครับ KR ยังนำอยู่บิโอท้ายแรงยังไง ยังไง ยังไง มาดู เรียบร้อยบิโอ บิโอเข้า ขนลุกเลยยะเก้ดูดิ
เดี๋ยวเอารถเข้ามาครับ
Winner ครับ winner winner ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ @789funG นะครับ อย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
เพิ่งรู้ว่าการจ้างพริตตี้มาส่วนตัวมันมีผลในการแข่งขันอย่างนี้